อะไรนะ แอร์เครื่องแรกของโลกไม่ได้ทำมาให้มนุษย์ใช้หรอกเหรอ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่พิมพ์ในรายการ STKC Club น้องๆทราบกันไหมคะว่า ก่อนหน้าที่เราจะมีแอร์ใช้กันอย่างแพร่หลายในทุกวันนี้เนี่ย แอร์มีต้นกำเนิดและมีที่มายังไง วันนี้พี่พิมพ์จะพาน้องๆไปทำความรู้จักกับต้นกำเนิดของเครื่องปรับอากาศกันค่ะ ต้องย้อนกลับไปในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสอง มิสเตอร์วิลลิส แคเรีย วิศวกรชาวอเมริกันวัย ยี่สิบห้า ปี เขาทำงานเป็นวิศวกรอยู่ที่โรงพิมพ์ในเมืองบัฟฟาโล มหานครนิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา มีอยู่วันหนึ่ง เครื่องพิมพ์ภาพเกิดมีปัญหา อ้าวทำยังไงล่ะคะ มิสเตอร์วิลลิสจึงได้รับหน้าที่แก้ไขปัญหาเหล่านี้ ทันใดนั้นเองเขาก็ได้พบว่าปัญหามีต้นตอเกิดจากความชื้นในอากาศ โดยเขาได้เริ่มคิดค้นเครื่องมือที่ช่วยควบคุมทั้งความร้อนและความชื้นขึ้น เพื่อแก้ไขปัญหาสิ่งที่ส่งผลต่อคุณภาพสีของเครื่องพิมพ์ภาพ โดยใช้กระบวนการลดความชื้นด้วยการควบแน่น ให้ไอน้ำในอากาศจับตัวกันเป็นหยดน้ำ แล้วจึงส่งอากาศเย็นที่มีความชื้นต่ำเข้าไปแทนที่ค่ะ ผลปรากฏว่าเขาสามารถผลิตเครื่องจักรที่ควบแน่นไอน้ำออกมาเป็นน้ำได้สำเร็จ ซึ่งผลพลอยได้จากการทดลองในครั้งนี้นั่นก็คือ ได้อากาศที่ถูกลดความชื้นที่ไหลเวียนอยู่ในโรงพิมพ์ ซึ่งทำให้โรงพิมพ์มีอุณหภูมิลดลงค่ะ จึงได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้วิลลิสปิ๊งไอเดียประดิษฐ์คิดค้นสร้างเครื่องปรับอากาศขึ้นมา โดยเขาเรียกสิ่งนี้ว่าเครื่องโกงสภาพอากาศ และการคิดค้นนี้ก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากค่ะ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหก วิลลิสได้จดทะเบียนสิทธิบัตรเครื่องปรับอากาศภายใต้ชื่อ Apparatus for Treating Air ทำให้เขาได้กลายเป็นผู้ประดิษฐ์เครื่องปรับอากาศเครื่องแรกของโลก พร้อมกับได้ชื่อว่าเป็นบิดาแห่งเครื่องปรับอากาศโลกค่ะ ต่อมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด เขาได้ก่อตั้งบริษัท Carrier Engineering Corporation ร่วมกับวิศวกรอีก หก คน ผลิตเครื่องปรับอากาศภายใต้ยี่ห้อ Carrier จนโด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งเป็นเวลานานมากว่า หนึ่งร้อยสี่ ปีแล้วค่ะ และในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เจ็ด ท่านได้เสด็จเยี่ยมโรงงานของ Carrier ในประเทศสหรัฐอเมริกา หลังจากนั้นบริษัท Carrier จึงได้กลายเป็นผู้นำในการจัดจำหน่ายเครื่องปรับอากาศให้กับครัวเรือน ภาคธุรกิจ ตลอดจนภาคอุตสาหกรรมในประเทศไทยสืบต่อมา น้องๆ คงจะรู้ที่มาของเครื่องปรับอากาศที่สร้างความเย็นสบายให้กับเราแล้ว ซึ่งถ้าวันนั้นไม่มีสิ่งประดิษฐ์และความคิดอันชาญฉลาดของวิลลิส แคเรีย แล้วแล้วก็เราก็คงจะไม่มีแอร์ใช้กันในทุกวันนี้ค่ะ ถ้าร้อนให้เปิดแอร์ แต่ถ้าอยากได้คน take care ให้เปิดใจนะคะ สำหรับวันนี้พี่พิมพ์ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในรายการ STKC Club ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ถ้าหากน้องๆชอบคลิปนี้ และเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสาร ความรู้ และความสนุกก่อนใคร อย่าลืมกดติดตามช่องทางโซเชียลมีเดีย STKC และ Macy Thailand กันด้วยนะคะ